อ่าสวัสดีครับพบผมนะครับในเกม CookieRun นะครับ คือเมื่อกี้อ่ะผมถ่ายไปแล้วเว้ย แต่ประเด็นคือเสียงแม่งแตก แตกจัดเลยก็ต้องมาทำใหม่นะครับ โอเค อ่า มาเรามาดูการ update กันเลยดีกว่านะครับ ก็คือ อ่ะ โหมดกิจกรรมใหม่นะครับ เป็น Challenge Boss สุด Extreme สองก็เลยกิจกรรม อ่า ทอยลูกเต๋าไหว้พระจันทร์นะครับ แล้วก็แพ็กเกจใหม่นะครับ ไว้ซื้อเนาะ แล้วก็คุกกี้สุ่มตู้มีพริกป่นนะครับ กับมันฝรั่ง แล้วก็ artifact นะครับ ส่วนนี่ครับกิจกรรม login เทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ ห้ามห้ามลืมกันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการแจกห้าวันที่ เจ็ดพัน เนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ของนู่นนี่นั่นอีกมากมายนะครับ ดีมากนะครับ ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนอกจากโหมด raid เป็นป๊อปคอร์นนะครับ แล้วก็ challenge extreme ไหว้พระจันทร์นะครับ ประมาณนี้เนาะ อืม นี่กิจกรรมไหว้พระจันทร์ก็อย่างนี้ ผมเล่นไปแล้วล่ะ <laughs> ก็มันพังอ่ะ งงเลยอ่ะ เสียงมันแตกอ่ะ ก็นะครับตู้สุ่ม นี่ กีพริกป่น มีคนอยากได้ครับ มีคนอยากได้ ไปสุ่มเอานะ <laughs> นี่ครับ เรามาดูกันดีกว่า นานๆ นานๆทีมันจะเข้าตู้เนาะ เราก็ต้องมาอธิบายหน่อยนะครับ passive นะครับ เราก็ดูรายละเอียดนะครับ เกจจะเพิ่มขึ้นหากโจมตีตรงเป้าหมายทั้งหมดนะครับ เมื่อเกจเกมถ้าโจมตีนะครับ ก็จะสร้างโล่เพิ่มเริ่มทีมนะครับ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับ เพราะงั้นปั้นเป็น เอช พี นั่นหมดเลยนะ ก็ดี เพิ่มโล่ก็ก็ดี โล่ เอช พี มาเอาเลย โล่โล่ก็เอา เอช พี เอช พี ก็เอานะ แบบนั้นก็ดี อันนี้ก็ต่อยธรรมดา โอเค อันนี้ก็ชาร์จต่อยนะครับ ตีธรรมดาช่างมัน แต่ชาร์จต่อยความเสียหายแบบชาร์จต่ำสุดเนี่ยจะเป็น สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เพราะงั้นยิ่ง พี เยอะก็ยิ่งยิ่งตึงอ่ะ เออ ความเสียหายแบบชาร์จสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม อืม ของความเสียหายต่ำสุด ช่างมันเถอะนะครับ แล้วก็อันนี้ต่อยไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ป๊อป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  แล้วก็ต่อยเพี้ยงไปทีหนึ่งนะครับ นี่โจมตีเพนิชเนี่ย นี่เห็นไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะ ของแท้ อันนี้แดดไม่มีอะไร ไม่มีปัญหา โอเค พลังแห่งพริกป่นนะครับ กระแทกกำปั้นนะครับ เพื่อเผาพื้นที่นี้สร้างโล่โหเท่เหลือเกินนะครับ ก็ cooldown ยี่สิบแปด วินะครับ ความเสียหายของ skill หก หกสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับ สร้างโล่ สิบจุดสี่ ของ เอช พี เอช พี แบบเกี่ยวกับ เอช พี หมดเลยนะ เพราะงั้น เอช พี ก็ดีนะ อืม แบบโล่หน่อยก็ได้ แต่ เอช พี ก็ดีดีที่สุดอ่ะ อันนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะ อืม พลังโจมตีมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเก็บตังค์ไว้ก่อน ตอนนี้ไม่มีตังค์อะ ตังค์หมดแล้วนะครับ ไป เราไปลองเล่นให้ดูกันดีกว่านะ เห็นปะ นี่ มาเลย ก็จะแชร์เทคนิคการเล่นพริกป่นไปด้วยละกันเลยนะครับ ว่าเลี้ยงเลี้ยงโล่ยังไงนะ อืม เริ่มมาอยู่แล้วนะฮะ เราไม่มีโล่เนี่ย เราก็ต้องกดอันตีไปก่อนเลยฮะ นี่นะ ปุ๊บ ชึบ อ่า แล้วเราก็ตีฮะ ให้เกรดมันขึ้น กด skill ไป เกรดจะได้ขึ้นแบบเยอะๆนะฮะ อ่า อืม ดูชึบ อ่า เห็นไหม ปุ๊บ สักหน่อย ปุ๊บ ต่อย อ่ะ เกรดเต็ม เกรดเต็มยังไงฮะ ชาร์จต่อยเข้าไป ซึ่งโล่มันอยู่นานนะฮะท่านผู้ชม โล่โล่มันอยู่นานขนาดแบบว่า cooldown แบบ ulti หมดก็ยังก็ก็ยังอยู่อ่ะ นิดนึงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอโล่หมด แป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม อาจจะนานหน่อยนิดนึงนะ มันนานไหมนานไหมโอ้นานเลย อ่ะ ulti ไปปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเรารอดูว่า ไอ้ ไอ้นี่จะเหลือเท่าไหร่ ดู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  ขนาดขนาดอันนี้เป็นไง ulti damage พันสองอ่ะ ขนาดเลือดสองสองหมื่นนะเนี่ย น้อยนะ น้อยนะ อันเนี้ยผมยังไม่ได้ปั้นไง มันมันต้องอีกนิดนึง เหลือเหลือเหลืออาวุธหลักแล้วก็อันนี้ของมันอีกนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่ดู เห็นไหม มันหายไปแล้วนะฮะ ไม่กี่วิเองนะ แล้วก็ใช้ได้อีกแล้ว เพราะงั้น เลี้ยงไม่ยากฮะ เราต่อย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 เนี่ย มันก็ได้แบบอันนั้นมาละ อืม นะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งมัน แหมแทบจะเลี้ยงโล่ได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าโล่เยอะ เอช พี เยอะเนี่ย ไม่ยากเลย นะ โอเค ไป เรามาลองเล่นอะไรกันต่อดีนะ มีสองโหมดใหม่นะ ก็เอ้ยมีมีสองอันนะที่เปลี่ยนไปก็คือป๊อปกับคอนเนาะ แล้วก็ Challenge Extreme นะครับ ซึ่งผมเล่นไปแล้วนะรอบแรก แต่ก็นั่นแหละนะท่านผู้ชม เออ ไม่เป็นไร เรามาเล่นใหม่ก็ได้นะครับ ใหม่ดีแล้วก็เล่นใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ใหม่ขี้กากก็ปล่อยมันไปนั่นแหละนะ <laughs> โอเค อืม จึ๊บ มา จึ๊บ ติไปเลย โอ้มันกระจอกนะฮะ โอ้ หายไปเลย กี่วิ กี่วิก่อน มันนะ สนุกนะ ผมบอกไว้เลย ตึงแน่นอน แป๊บเดียวก็จบฮะ มันลงไม่กี่วิเอง <laughs> รอบแรกๆนะ อืม เนี่ย มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแบบเงื่อนไขแล้วนะ จริง ตัวนี้ถ้าไม่ได้ใช้นะ เอาจริงๆ ก็ไม่เป็นไรนะ อืม กินของกล้วย จะกระโดดใส่ผู้เล่นนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็จะเพิ่มอะไร เมื่อกินกล้วยก็จะเพิ่ม เอช พี อ่า สุดท้ายนะครับ ก็จะคิงคองกล้วยจะใช้พลังสายฟ้านะครับ เย้ดลิงสายฟ้ามาโคตรเท่นะ ชม แม่ แต่ผมว่าเซตนี้ก็จบนะ เซตนี้จบได้ง่ายๆเลย โอเค มาเราไปลุยโหลดเรทโหมดมาเลย โอ้ครั้งนี้แล้วผมไปโทรไปหน่อย เอาเอาทุเรียนไปเอาเป็นว่ารอบนี้นะครับ เราเปลี่ยน เอ๊ะแฟกมันไม่เลยวะอันนี้นะมั้งเนาะน่าจะใช่นะ อันนี้เราเปลี่ยนกันเป็น debuff นะครับ debuff เป็น debuff ของเรา นี่เก่ง debuff สวยสี่หมื่นหกเลยนิดเดียวนะ เปลี่ยนอันนี้อีกนิดเดียวก็ใช้ได้ละนะครับ แล้วก็เพิ่มเลเวลรับรองว่าลง raid boss ได้ไม่ยากนะครับกับหมาร่าของเรานะครับหมาร่าดาวเกือบเต็มแล้วอะแต่ว่าอ่าฮะขึ้นเสียหายลูกตุ้มโปรเซนเผ็ดร้อนต่อเนื่องสิบสิบวิโอเค ไม่เป็นปัญหา ก็เผ็ดชาอะไรพวกเนี้ยมันมันมันอยู่แถวแถวดาวแรกอยู่แล้ว เพราะงั้นมันใช้ได้เลย ไม่ต้องกลัว ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า ขอพริกเยอะๆนะครับ ขอพริกเยอะๆพริกเยอะๆนะอ้าวไม่หาช้าเลยรอบนี้เฮ้ยมันไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้นะ นานนะเนี่ยอ่ะมาแล้ว โอ้โหปวดหัวเลย แต่ก็โอเค <laughs> นี่เผ็ดร้อนกันเลยทีเดียว สนามก็เผ็ดร้อนแล้วขนาดนี้ก็ยังจะเผ็ดร้อนเข้าไปใหญ่ได้เลย มา อืมปึ๊บทุบเข้าไปทุบเลย อืมไปไปนี่ทุบเลย ทุบเลยมาเราเราเล่นแบบ perfect กันเลยดีกว่า เฮ้ยไหนเออ ลูกไฟ เล่น perfect ได้ไม่ยากนะตัวเนี้ย บอกเลยทุบซะเออชิวอืมมา โอเคอีกนิดเดียว เออ มา ปึ๊บ แดดกลับมาแล้วปาดเข้ามา โอ้ยแล้วมันไปไปติดบัฟธาตุธาตุธาตุดินน่ะดูดิ ทอดเปลืองเลย มาร่าผมอ่ะ โอ้แล้วมันไอ้จริงๆนะ กวาแบกิวอ่ะ มันใช้กับ บอสอ่ะมันติดแทบจะตลอดเวลานะเพราะว่ามัน cooldown ดีมากเลยอ่ะถ้า ดาวมันถึงอ่ะ แต่มันดูดิ มันช้าท่านผู้ชมโอ้เรากด ulti ไปทำไมวะเนี่ย ช่างมันเถอะดีทันอยู่เลย เราเป็น support เรา เอ๊ะว้าว ทุบเลย โอเค อ่าเรียบร้อยสบาย ultimate อืมมาติดไฟสวย ทุบเลย โอ๊ยระเบิดระเบิด เฮ้ย เอ้าโหฟาดผิดเฉยได้ยังไงวะน่ะ อุ๊ยต่อยต่อยนี่ แต่มันวงกว้างไม่ทำอะไรกันอยู่ตรงกลางอะ ultimate มันเลย เฮ้ยยาวโอ้โหจะ perfect ไม่ได้ perfect เลยโดนนัดเดียว ขึ้นนะขึ้นเลย อ่า อือร้องเลย โหกางเกง ดีแล้ว ดีแล้วที่ไม่ได้ <laughs> โอ้ยโอ้ดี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  <laughs> โอ้ ปวดหมองเลยซับสามมาดิ เวลาไม่ถึง แค่เจอซับสามเข้าไป โอเค อืม อ่าฮะ สุ่มดิ อ๋อ แต่ก็นะเมื่อกี้ไอคลิปเมื่อกี้ผมได้อันนี้ไปไง เสียงกระจอกมากเลยอ่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะวันนี้นะครับใคร อยากเรียกใช้งานหมาล่าได้เลยนะครับแอดมาได้เลยนะครับ debuff สี่สิบสี่สิบเปอร์นะอืมครับ เรียกได้ครับเรียกได้เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเรียกไป อ่าบอสใหญ่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวอัพ อัพเวลแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะไม่นานเห็นไหมอืม เดี๋ยว ตังพออยู่นะ พออยู่ พออยู่ อัพก่อน อัพก่อน นี่ เห็นไหม ห้าแปดแล้วนะผู้ชม นะ อืม อย่าลืมนะฮะ เรียกใช้หมาล่าผมได้เลยนะฮะ อืม <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละกันนะครับ หมดแล้ว อืม โอเคครับ บ๊ายบายครับ